สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของพี่อภิวัตรลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ตอนนี้เราเต้ยลาแล้วนะครับ อะไร เฮ้ยอาย เป็นอะไรอ่ะ เสียงถึงห้องถึงแสงถึงห้องกันเรื่องหัวลำโพงเด้ออาย โอ๊ย ต่อใกล้ค่ะ ไม่เยอะสวยสวย เราจะออกไปเตยล่ากันครับ มาต่อกันครับพี่น้องบรรยากาศหลังเตยล่านะครับ ใครจะไปเที่ยวสวนน้ำ
ทัน
ไปนอนอยู่บ่
ตอนแรกหนูว่าพี่ฮอตดี้หนาวแล้วนะ พอเห็นพี่วัดเดินลงมา หนาวยิ่ง
พอเห็นเขาใส่แล้วก็ไม่หนาวแล้วเขาใส่เผื่อทุกคนละ
ใช่ทำไมหนูไม่หนาวเหมือนเพื่อน หรือว่าหนูไม่อาบน้ำ
นี่อยู่บ้านเกิดนะ LA
ร้อยเอ็ดเนี่ยเหรอ
เออ
เออไม่ได้ ไม่ได้เป็นเพื่อนเจ้าเนี่ยฮะ เฮ็ดเองบ่เลย โอ้ยที่อ่านเบิ่งป้ายซื่อๆนี่นะ แป้งจะป้ายนี่แม่กำลังใจป้าเพื่อนเนี่ยทำยังไงเพื่อนนี่กำลังใจเพื่อนนี่แม่ เออเพื่อนก็เป็นหัวโปบักๆนี่
เออ
เพื่อนเป็นแบบแฝดอยู่นี่เนาะเพื่อนก็สูด
เฮ้ย ถ้ายังละบันนี้เฮา เนี่ยยืนรอกันอยู่นี่ละ เอ๊ะ เดี๋ยว เขาไปเก็บของก่อนพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวจะพามา ดูบรรยากาศต่อนะครับ ยังแจ่มฟ้า อุ้ยหนาวมากวันนี้ ฮะ โอเค ไปเล่นน้ำซะนะ โอเคครับ เดี๋ยวเอกเปลี่ยนชุดแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวสุดท้ายบรรยากาศให้เบิ่งต่อนะครับ โอ้โห ปิดคลิปแล้วเหรอ
ว่าไทยมือนี่ว่าไทยสิเมื่อบานมือเป่า
จะไปทายอยูบ้านต่อดีไอ
เมื่ออะไรนี่
อ๋อ โอเค พี่หอมมาแล้ว
อะไรจ้า
เป็นยังไงวันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอ
ไม่วันนี้นอนใต้ล้อมผมชุดวันนี้
มันหนาวสุดๆเลยเหรอ
ไม่ได้ออกล่าเลย
ไม่ได้ออกล่าเลย มานะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราก็ไปเดินเลาะกันต่อ อันนี้
เจอกันคืนนี้ค่ะ
แม่ค้าเขียงหมูอุ้ยวันนี้เราเจอกันในอาจเจ้าภาพเหรอเย็นเนี้ย
สภาพ
ไม่ใช่พี่หอมไม่ได้อยู่เขาสวนกวาง
โอ้ยเดี๋ยวสภาพเลยจะ
ก็ขอนแก่นไงเย็นนี้
โอ้ก็ขอนแก่นอยู่
แล้วยังไง
ที่สองไงอยู่บ้านฝาง
เออ ไม่ลืมอะไรแล้วเนาะโอเคไปแล้วนะ บ๊ายบาย ข้างหลังคือเหมือดเนี่ย เราไปดู หน้าเวทีกันดีกว่า
งานค่ะต่อเที่ยงมันมีแต่น้ำค้างมีแต่เงียวคนน้ำ ยังมาเขียนหรอ
เบิร์ดเลี้ยวคนกลับเบิร์ดเลี้ยวพี่น้อง เกือบ อันนี้ก็กำลังเก็บอุปกรณ์นะครับเย็นนี้เราไปเจอกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เขาสวนอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ
กูจะออนดู ยิ่งใหญ่อลังการ
พี่
แมนบ่มีล่ะ
Hi. ไปวันนี้พี่น้องไปขึ้นรถครับ <laughs> บ่มีอีหยังเลยพี่น้องพายางเลาะ เบิ่งบรรยากาศเราไปเลาะมาต่างคนต่างอันหนาว ฟ้าวเข้าเต็นท์ฟ้าวเก็บของฟ้าวขึ้นรถหมดแล้ว
เจ้าเจ้าเองพี่วัดคนใส่เจ้า
คนศรีสะเกษเจ้า
ไปไม่คลิปเรียกค่าไทยเจ้าเด้อเต้น
คลิปยัง
ท่านี่ไหม
อะไรวะ อยู่ไหน
แบบเต้นเกินเวลาต้องได้ค่าตัวเพิ่มนะเนี่ย
ไปเต้นอยู่ไสวะ
เดี๋ยวส่งไปให้
เคครับ
ตอนนี้คนเยอะ เจ๊ได้หยุดรีบหยุดแป๊บนึงแป๊บนึง
มื้อนี้เราเต้ยลา ผู้ใดเปิดเพลงละบัดนี้ย่างหนีก่อน วันนี้เราเต้ยลา 6 โมงนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปแบบบ่แจ้งมื้อนี้ ปกติถ่ายคลิปแบบแจ้ง เพราะว่า ถ่ายตอนเต้ยลาแล้วก็ประมาณ6:20 6:30แล้ววันนี้เราเต้ยลาเร็วก็เลย ถ่ายแบบไม่แจ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแดนเซอร์ กวาดขยะกันดีกว่าพี่น้อง ตัวงานอยู่กลางทุ่งกลางนาคักแน่ ห้องน้ำร้อยไร่นะครับวันนี้ก็คือใช้บริการห้องน้ำร้อยไร่ไปแล้ว แบบว่า ไปแบบเข้าห้องน้ำแบบชมจันทร์ พระจันทร์ กำลังอั่น เสียอันนั้นพอดี กำลัง จักเออแม่นหยังบุ มัวแต่ไปนั่งบัดทีเสร็จแล้ว หันไปมันก็เสียแล้ว <laughs> <laughs> เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ลำลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ